เฉลยการบ้านชุดที่สองนะครับข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าจากรูป มวล A นะครับมวล A จะต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร่งอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ นะครับเคลื่อนที่ด้วยความเร่งอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่จึงจะทำให้มวล B เนี่ยไม่ตกลงมามวล B ไม่ตกลงมานะ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่าง A กับ B เท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะครับอันนี้มันไม่ตกลงมาก็คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะนะครับเพิ่มนิดหนึ่งสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิต นะครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะครับ อ่ะ โอเค ไม่ตกลงมาก็แสดงว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะครับต้องมีทิศยังไง ตัวน้ำหนักมีทิศลงนะครับทำไมมันไม่หล่นลงมาก็แสดงว่ามันมีแรงเสียดทานแรงเสียดทานต้องมีทิศขึ้น นะฮะ โอเค นะครับ แรงเสียดทานมีสูตรว่า mu S N นะครับอันนี้คือแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะครับ แล้ว N คืออะไร N ก็คือ แรงที่ นะครับแรงที่ A เนี่ยมันดัน B แรงที่ A มันดัน B นะครับอันนี้คือแรง N นะแรงที่ A ดัน B นะครับ อืม เขาถามหาความเร่งนะครับความเร่งที่น้อยที่สุดที่ไม่ทำให้ B เนี่ยมันตก หนูพอนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไหมนะครับเนี่ยพี่ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับถ้าพี่ นะครับให้อันเนี้ยมันเคลื่อนที่ ช้าๆมันก็อาจจะตกใช่ไหมฮะเนี่ยอันเนี้ยตกแน่นอนแต่ถ้าเคลื่อนที่เร็วๆอาจจะไม่ตกก็ได้ใช่ไหมถ้าเร็วๆเนี่ยฟืบนะครับเนี่ย ฟืบมันจะไม่ตกใช่ไหมครับนะแต่อันนี้ก็ถามว่า เคลื่อนที่ด้วยความเร่งน้อยที่สุดอะเท่าไหร่ นะครับ ง่ายๆครับสำหรับการคำนวณนะ นะสำหรับการคำนวณนี่ไม่ยากเลย นะครับ ก็คิดแนวราบนะครับแนวราบ แนวราบเนี่ยวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งจริงไหมมันมีความเร่ง นะครับ แน่นอนว่าแนวราบมีความเร่งก็ต้องใช้สมการซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ โอเคนะครับเป้าหมายของเราเราต้องการหา A นะ ซิกมา F ที่กระทำกับ B นะครับ แรงที่กระทำกับ B คือ N N เป็นตัวดัน N เป็นตัวดัน B นะครับอืม โอเคนะ แรงที่กระทำกับ B ก็คือแรง N อืม ส่วนในแนวดิ่ง แนวดิ่งเนี่ย B เนี่ยมันไม่ถลายลงมานะครับนะมันไม่ตกลงมานะแสดงว่าแรงขึ้นกับแรงลงมีขนาดเท่ากัน นะ แรงขึ้นก็คือแรงเสียดทาน ส่วนแรงลงก็คือแรง เอ็ม จี นะครับ นะก็คิดสองแนวแนวราบกับแนวดิ่ง นะ แนวราบมีความเร่งก็ต้องใช้สมการนี้ส่วนแนวดิ่งนะฮะไม่ถลายลงมานะครับไม่หล่นลงมาก็แสดงว่าแรงขึ้นกับแรงลงต้องมีขนาดเท่ากัน อ่ะเอาสองอันนี้มาทำอะไรกันเอาสองอันนี้มาหารกัน นะฮะ เพราะว่าเป้าหมายเราเราต้องการความเร่งตรงนี้ เอาสองอันนี้หารกัน n ก็จะตัดกันได้ มวลก็จะตัดกันไป นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนมิว s เท่ากับ a ส่วน g นะ g ย้ายขึ้นมาก็เป็น g ส่วนมิว นะครับ เพราะฉะนั้นเราแทนค่าลงไป g คือสิบ มิว s คือ ศูนย์จุดแปด นะครับ นะ มันก็คือเหมือนกับเป็นร้อยหารด้วยแปดใช่ไหมครับร้อยหารแปดนะฮะ ก็ได้ สิบสองจุดห้า นะครับ ความเร่งต้องมีค่าเท่ากับ สิบสองจุดห้า นะครับอ่า โอเคนะ ความเร่งน้อยที่สุดนะครับต้องมีค่าเท่ากับ สิบสองจุดห้า นะครับถ้าน้อยกว่านี้ไม่ได้น้อยกว่านี้มันจะหล่นลงมานะอืม โอเคสำหรับโจทย์แบบนี้นะครับยากไหมไม่ยากนะครับเราต้องเขียนแรงที่กระทำกับ B นะฮะก็จะมีแรง N แรงเสียดทานแล้วก็น้ำหนักนะครับจะมีสามแรงนะ โจทย์ต้องการหาความเร่งความเร่งมันอยู่ในแนวราบ อยู่ในแนวราบนะครับนะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช้สมการนี้แก้นะครับซิกมา F ในที่นี้แรงที่กระทำกับ B ในแนวราบก็คือ N นะ ก็แทนลงไปนะครับส่วนแนวดิ่งนะครับก็จะมีแรงเสียดทานเป็นแรงขึ้นน้ำหนักเป็นแรงลงนะครับก็แรงขึ้นมีขนาดเท่ากับแรงลงจับสองอันหารกันนะฮะ N ที่เราสมมุติขึ้นมาจะตัดกันทิ้งไป มวลของ B นะฮะซึ่งเราไม่รู้ค่านะครับก็จะตัดกันทิ้งไป นะครับนะก็จะได้ ออกมาเป็นแบบนี้แทนค่าลงไปก็จะได้คำตอบก็คือ สิบสองจุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะ